สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงต้นกล้าพันธ์ใหม่นะครับวันนี้ครับโจ้และทีมงานกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค4ส่วนหน้าเรายังอยู่กันที่โรงเรียนแก้วเนียมการดนตรีนะครับสำหรับวันนี้ครับเดี๋ยวเราจะไปร่วมพูดคุยกับน้องๆเยาวชนที่มาเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้กันครับถึงความรู้สึกและผลงานที่ผ่านมาที่พวกเขาได้ผ่านมาว่ามีอะไรบ้างติดตามรับชมได้ในช่วงต้นกล้าพันธ์ใหม่ครับ
อยากจะให้ดอกฟ้ายังดูมาว่าสักตัวก็ไม่กล้าเอ่ยออกมา
สวัสดีครับ พวกเราวงแก้วเนียมครับ คือว่าอาจารย์ให้เรียนดนตรีแต่ละประเภท ผมเรียนตีกลองครับ อาจารย์ให้เรียนแบบตัวต่อตัว แต่ทีนี้พอผมสามารถแกะเพลงเองได้แล้ว อาจารย์ก็เลยพาผมมารวมวงแก้วเนียมมิวสิกครับ เพื่อพาไปเล่นในงานต่างๆ ในการแข่งขันรวมถึง จิตอาสาด้วยครับ
อยากจะให้ดอกฟ้ายังดูมาว่าสักตัวก็ไม่กล้าเอ่ย
เพราะว่าผม เห็นกองชุดตอนเด็กๆ อันเล็กๆอะครับ แล้วเห็นอยากไปเคาะก็เลยบอกพ่ออยากเรียนกลองครับ อยากเล่นกลอง
ยังหวานเสียด้วยก็ลาป่วยและยัง
ไปแข่งขันที่นาทวีมาครับ ตอนไป โชว์จิตอาสาที่งานเซฟอุบลครับ ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ครับ ช่วยน้ำท่วมด้วยครับ แล้วก็ รู้สึกดีใจที่ว่าเราได้ไปช่วยเหลือพี่น้องชาวอุบลครับ ดุนิดนึงครับ <laughs> รักครับ ขอบคุณที่สอนผมมาตลอดเลยครับ
น้องอายุ30 30
ก็ให้ซ้อมดนตรีทุกวันครับ ตอน เย็นๆก็ได้ครับ แล้วก็พ่อผมบอกว่า มาซ้อมเพลงมา ผมก็จะไปซ้อม พ่อผมก็จะไปอยู่ที่คอมพิวเตอร์เพื่อเปิดเพลงให้ผมครับ มาเล่นดนตรีเยอะๆนะครับ ดีกว่าไปเสพยาเสพติด
ครับ สวัสดีครับกับผมเจมส์วัฒนาอุดมพิทยาสันครับ คือกับผมเริ่มแรกจากที่นี่เลยครับ โรงเรียนแก้วเนียมการดนตรี ก็ตั้งแต่สมัย 4 ขวบ 5 ขวบครับ ตอนนั้นก็อยากเล่นเปียโน แต่ว่าผมก็ไปแบบว่าเล่นกลองชุด แล้วก็ทีนี้อาจารย์ก็เห็นแววว่าเฮ้ยเด็กคนนี้มัน เล่นได้นะ แต่คือผมนี่จะเป็นคนขี้อายมาก ปกติแล้วเป็นคนขี้อาย เป็นคนชอบเมื่อก่อนนี้เขินมากทำอะไรก็ไม่เป็นตัวของตัวเอง คือ จะตามเพื่อนซะมากกว่าในช่วงนั้นครับ ผมได้พบกับอาจารย์มันที่นี่มันให้ทั้งทุกอย่างครับ ตั้งแต่การสอนเอ่ยอาจารย์ได้ให้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องชีวิตการใช้ทุกๆอย่างครับ การใช้ชีวิตด้วยอะไรด้วยครับ รายการทีวีที่ออกก็มีรายการ I Can See White Thailand ครับ ก็ได้ featuring กับไทเทเนียมในตอนนั้น แล้วก็รายการ Super Mom Thailand ก็ได้ออกกับสงกรานต์ครับ เป็นดูโอกับสงกรานต์ด้วยตอนนั้นครับ งานประกวดดนตรีนี้ เอาเป็นว่าผมเมื่อก่อนนี้อยู่วง What The Fuck ครับ What The Fuck ก็ ล่าประกวดอย่างเดียวเลยครับ ประกวดตามกรุงเทพต่างจังหวัดปริมณฑลอะไรผมไปหมดเลยครับผม ก็ ในเรื่องของการดูถูกเอ่ยอะไรเอ่ยเกี่ยวกับแรงกดดันหลาย ๆ อย่าง ความคิดของผมก็คือว่าโดนคนอื่นพูดมาเยอะครับ เหมือนเมื่อก่อนนี่ผมเป็นคนที่ไม่เคยร้องเพลงเลยครับ ใช่ แล้วก็ เพื่อนก็บอกว่าเฮ้ย เจมส์ทำไมถึง ไม่ร้องเพลงเลยนะ เพื่อนๆเขาร้องเพลงกัน ก็เลยแบบเป็นแรงเป็นไฟที่ทำให้ผมแบบว่า เริ่มฝึกซ้อมร้องเพลงครับผม
จะบอกให้รู้ว่าฉันเคยรักใครมาก่อนจะบอกให้รู้ว่าฉันเคยนอนกอดกับใครจะบอกให้รู้ว่าฉันเคย
ก็คือว่าจริงๆแล้ว ในพื้นที่ของเรานี่ก็คือว่าเด็กปัตตานีนี้ผมคิดว่าความสามารถนี้ ไม่น้อยหน้าใครครับ ก็คือว่า แม้กระทั่งรุ่นพี่ของผม อันนี้ผมเป็นตัวแทนของรุ่นพี่หลายคนที่อยู่กรุงเทพนะครับ ที่ไม่ได้กลับบ้านมาตอนนี้นะฮะ ก็ ถือว่าประสบความสำเร็จไปเยอะในตรงนั้นครับ แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ไปเป็นศิลปินเอ่ยเป็น backup เอ่ยอะไรเอ่ยแบบหลายๆคนก็ถือว่ามีความสามารถมากๆครับ เด็กบ้านเรา แต่ว่าในขาดในเรื่องของการโปรโมทประชาสัมพันธ์ครับ แล้วก็ในเรื่องของบางคนก็อาจจะยังไม่กล้า จริง ๆ แล้วถ้าเกิดว่า น้องๆรู้ว่าชอบเกี่ยวกับดนตรีนะครับ มีไปทางนี้ไปด้านนี้ ทำสิ่งที่เราชอบ ผมว่า ผู้ใหญ่หลายคนก็น่าจะสนับสนุนในเรื่องนี้ด้วยนะครับนะฮะ ก็ อยากจะให้ทุกคน แสดงความกล้า คือว่าถ้าเรารู้คิดว่าใช่นะครับนะฮะเราก็แสดงมันออกมา ครับผม
สำหรับเรื่องราวของโรงเรียนแก้วเนียมการดนตรีในวันนี้นะครับ คงจะทำให้คุณผู้ชมได้เห็นถึงภาพความประทับใจ และความผูกพันทั้งระหว่างเพื่อนพี่และครูผู้ถ่ายทอดศาสตร์ทางด้านดนตรี ให้แก่น้องๆ ภายใต้สังคมพหุวัฒนธรรม ที่ทุกคนจะจดจำเรื่องราวความประทับใจเหล่านี้ไว้ตลอดไปครับสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้ว ผมขอลารายการไปด้วยบทเพลงซึ้งๆ ของทางโรงเรียนแก้วเนียมการดนตรี จังหวัดปัตตานี เราพบกันใหม่ สวัสดีครับ
ฉันก็อยู่ตรงนี้ เธอก็อยู่ตรงนั้น แต่เธอคงไม่มีวันรู้ว่าฉันนั้นรักเธอ ก็คงไม่ผิดใช่ไหม ที่ใจได้แต่เพ้อ คิดถึงเธอหลงรักเธอเพียงฝ่ายเดียว
ปิดท้ายกับที่นี่ชายแดนใต้ในช่วงนี้นะคะ ขออนุญาตฝากไว้หนึ่งเรื่องค่ะคุณผู้ชมคะนั่นก็คือเรื่องของการชัวร์ก่อนแชร์ ตอนนี้เนี่ยโลกโซเชียลเราต้องยอมรับนะคะว่าข่าวสารเนี่ยแพร่กระจายอย่างรวดเร็วมากๆเลย บางครั้งก็เป็นข่าวที่เป็นจริง บางครั้งก็เป็นข่าวที่เป็นเท็จ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก่อนที่เราจะแชร์ข้อมูลข่าวสารเพื่อส่งต่อไปเรื่อยๆเนี่ยขอให้คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ได้เช็คข้อมูลก่อนจากหลากหลายที่นะคะว่าข้อมูลที่ได้รับมาเนี่ยถูกหรือเปล่า ถ้าถูกต้องแชร์ได้เลยค่ะ ถ้าชัวร์แชร์ได้เลย แต่ถ้ายังไม่ชัวร์อย่าลืมตรวจเช็คตรวจสอบก่อนแชร์ข้อมูลกันด้วยนะคะ เพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องของพวกเราทุกคนในสังคมนี้ค่ะ วันนี้ขวัญและทีมงานศูนย์ประชาสัมพันธ์กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ